มาตอกย้ำความชื่นใจกันอีกสักรอบหนึ่งตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่เมื่อวานนี้เป็นศูนย์ค่ะเป็นศูนย์นะคะแล้วเมื่อวานนี้นั่งฟังอยู่ด้วยคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินค่ะไล่ยาวมาเลยและสีหน้าก็จะเปื้อนยิ้มประมาณนี้นะคะก็ชื่นอกชื่นใจกันไปค่ะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคเมื่อวานนี้มีการแถลงนะคะปรากฏว่าประเทศไทยของเราไม่พบผู้ป่วยรายใหม่แม้แต่รายเดียวเป็นครั้งแรกในรอบกี่เดือนนะนับนิ้วสิสี่เดือนนะคุณ
ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้ค่ะรักษาหายแล้วกลับบ้านเพิ่มสี่สิบหกรายนะคะแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นตัวเลขเบ็ดเสร็จแล้วสำหรับประเทศไทยผู้ป่วยสะสมโรคโควิด สิบเก้า ทั้งหมด สามพัน กับสิบเจ็ด รายรักษากลับบ้านได้แล้วโอ้สัดส่วนเยอะนะ สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ รายยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายเสียชีวิตสะสมยังเป็นตัวเลขนี้แหละค่ะห้าสิบหกศพด้วยกันทีนี้เมื่อวานนี้คุณหมอมีการเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่การแพร่ระบาดระยะแรกที่มีการ import เชื้อเข้ามาเนี่ยนะคะนี่ค่ะสิบสามมกราคมเรามีการตรวจพบผู้ป่วยโรคโควิดรายแรกของประเทศไทยซึ่งเป็นหญิงชาวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยหลังจากนั้นเองประเทศไทยของเราต้องชื่นชมคุณหมอด้านสาธารณสุขนะคะประเทศไทยของเรามีการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศเป็นระยะ พบประปรายมาตลอดระยะเวลาในช่วงเดือนมกราคมอันนี้การแพร่ระบาดระยะที่หนึ่ง วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมประเทศไทยเข้าสู่การแพร่ระบาดระยะที่สองอย่างเป็นทางการเพราะมีการไปตรวจ ตรวจยืนยันว่าพบผู้ป่วยที่เกิดการแพร่เชื้อในประเทศไทยกันเองเป็นรายแรกแล้วก็จากนั้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงกลางเดือนมีนาคมจากกลุ่มก้อนจำได้ใช่ไหมคะที่ไปติดกันที่สนามมวยลุมพินี
อ๋ออ๋ออ๋อ
สถานบันเทิงย่านทองหล่อจากนั้นก็บานปลายกันมาเรื่อยๆจนทำให้ต้องมีการประกาศพรกฉุกเฉินล็อกดาวน์ปิดประเทศประกาศคำสั่งเคอร์ฟิวด้วยจากวันนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมลืมมันไปให้หมดจนถึงวันนี้เราชื่นใจค่ะคุณหมอทำงานอย่างหนัก
ค่ะ
บุคลากรการแพทย์ทำงานอย่างหนักตลอดระยะเวลาสี่เดือนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ไม่มีผู้ป่วยรายใหม่แม้แต่รายเดียวคุณหมอบอกว่าแม้จะเป็น เป็นศูนย์แม้จะเป็นศูนย์แต่ยังคงยืนยันนะคะขอให้ทุกคนช่วยกันรักษามาตรฐานมาตรการทางสาธารณสุขกันต่อไปทั้งนี้ยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ กินร้อนช้อน
ช้อนฉัน
ฉันห่างกันสองเมตรนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าตัวเลขเป็นศูนย์แบบนี้เรื่อยไปจนครบสิบสี่วันหรือยี่สิบเอ็ดวันเป็นระยะฟักตัว
ค่ะ อืม
ของเชื้อตัวนี้นะคะนั่นอาจจะพูดได้ว่าประเทศไทยปลอดโรคโควิด สิบเก้า แล้ว
ทำไม่ได้นะ จริงๆนะ
อ่านไปแล้วก็ชื่นใจไปอะค่ะ
ค่ะก็เป็นไทม์ไลน์นะคะเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราร่วมทำกันมาเนี่ย กี่เดือนนะสี่เดือน
สี่เดือน
เออได้ผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะการ์ดอย่าตกนะคะ